สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดถูกใจในคลิปของ TikTok นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนนะคะ กลับไปเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยนะ หรือเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วเลือกลิงก์แรกไปเลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลยชื่อผู้ใช้ตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจนะคะ ในของ TikTok ก็เลือกนี่เลยหมวดหมู่บริการที่รวดเร็วได้เลยนะคะ มันก็จะมีการนี่เลยเพิ่มยอดไลค์แบบโปรไฟล์ผสมให้ด้วยนะ นี่ จากนั้นนะคะทุกคนนะคะกลับไป Copy link โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดใจนะคะ Copy link ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะเลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยเนาะค่าใช้จ่ายของเราก็แค่ 5 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วเนาะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะ ที่อยากจะซื้อบริการเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ และถ้าเกิดใครอยากจะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์ก็มาที่เติมเงินก่อนได้เลยเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือสแกน QR Code Wallet ทุกธนาคารนะ สามารถเติมเงินขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5%นะ QR Code นะคะ เพียงแค่จะลองใส่ยอดเงินเข้าไปนะคะ แล้วกด Enter ปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็น QR Code แบบนี้เนาะ นี่มันก็จะขึ้นเป็น QR Code แบบนี้นะคะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือนี่เลย ซองอั่งเปา Wallet นะคะสำหรับใครที่ใช้ True Money Wallet เนาะเข้าไปที่ True Money Wallet แล้วก็เลือกที่ซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมเงินขั้นต่ำ10 บาทนะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2%นะ เมื่อทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็มาที่ตัวช่วยเหลือเลยนะคะ นี่มาติดต่อแอดมินนะคะ หัวเรื่องเลือกเป็นการชำระเงินเนาะ การชำระเงินก็เลือกเป็น True Money Wallet นะคะ แล้วก็ซองอั่งเปาก็ได้เนาะนี่ ใส่รหัสการชำระเงินของเรานะคะ อีเมลการชำระเงินนะคะจำนวนที่เราต้องการชำระนะ แล้วก็ส่งข้อความเพิ่มเติมจากนั้นให้กดส่งตั๋วได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยปรับยอดเงินให้เรานะ แต่ถ้าเกิดอยากติดต่อเรื่องอื่นก็สามารถที่จะติดต่อได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เลย แจ้งเว็บบั๊กหรือว่าอยากจะแย่งออเดอร์ของตัวเองก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะ ต่อมาที่บริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter นะคะ TikTok Spotify นะคะ Telegram Web Traffic Snapchat Discord ก็มีให้ครบหมดเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นการรวบรวมบริการที่รวดเร็วให้ที่สุดให้ด้วย มีทั้งหมด2แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือแพลตฟอร์มของ Facebook กับแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ ก็จะมีราคาบอกต่อยอด 1,000 เท่าไหร่เอ่ย แล้วก็คำสั่งซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่เขาก็จะแจ้งหมดเลยนะ มีเวลาเฉลี่ยให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าดูคำว่าวิวนะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็มาเช็คกันได้เลยนะคะ จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายแบบเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการนะคะ สถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ช่องทางสุดท้ายแล้วนะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้เลย เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนมาแล้วนะ ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันทีนะคะ 5% เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนเติมมา 100 บาทนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น 5 บาทกันเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ สามารถจิ้มลิงก์เข้ามาลองใช้บริการกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะกลับไปดูยอด ถูกใจของเราดีกว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดถูกใจของเราอยู่ที่ 27 ใจจ้า ขออนุญาตมีรอบหนึ่งนะคะ จาก 27 ใจก็เพิ่มเป็น 51 ใจแล้วนะคะ ก็ถือว่าทยอยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ถือคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆและรวดเร็วแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ